อันนี้เขาเรียกผักอะไรเนี่ย
ฟูผักฟูหมักมันจะเป็นของจีนแคะ จีนแคะแถบแถวเบตงแถวมาเลเซีย อันนี้จะเอาไป ผัด
อืม
เดี๋ยวผมจะผัดเต้าเจี้ยวดูเต้าเจี้ยวเห็นมีเต้าเจี้ยว
ผัดเต้าเจี้ยวหมายความว่าเหมือนกับผัด ผักบุ้งอะไรหรือเปล่า
ใช่ผมไปที่เบตงเขาผัดเต้าเจี้ยวกินข้าวต้มเนี่ยจานหนึ่งก็ประมาณ400แต่จานใหญ่นะ ตั้งบนโต๊ะเท่าครึ่งจานแล้วก็เขากินกับข้าวต้มเช้า
อ่า อย่างเดียวคือล้าง
ยางล้างยางที่ ยางตรงเนี้ยมันจะมีอยู่เหมือนสลัดอ่ะ มาเอาตัวนี้มันสกุลตัวเดียวกับสลัด
แต่ไม่ต้องไปปลูกดูแลอะไรเลย
เอาตัวนี้ไม่ต้องดูแลอะไร ไม่ค่อยเจอโรคแต่ถ้าอากาศหนาวอย่างถ้าวังน้ำเขียวเนี่ย ใบนี้ก็จะประมาณอย่างนี้
อืมจะยาวถ้าอากาศเย็นอากาศเขาอากาศชื้นเนี่ยเย็นเย็นนะ
ถ้าแขก ก็ประมาณ 70 เซน อากาศชื้นตัวนี้ต้นมันผมไปเจอเบตงมันต้นประมาณนี้
อ่า
ต้นประมาณนี้ก็สูงขนาดเนี้ย แล้วใบมันเวลาเขาเอามาผัดเนี่ยเขาจะใช้บิด ห้ามหั่น
บอกหน่อยว่าทำไมนะเวลาจะผัดคือ
เขา เมื่อก่อนเนี่ยผมเอามาใช้มีดหั่น แต่คนจีนคนหนึ่งเขาบอกว่าไม่ได้หั่นไม่ได้ถ้าหั่นแล้วมันจะออกขมๆ
อ่า
เขาบอกให้ใช้ทำอย่างนี้
อ่า
ยิ่งง่ายง่ายก็ไปอีกใช่ไหม
อ่า
ยิ่งง่ายก็ไปอีก
จะเป็นลักษณะบีบ
เวลากินแล้วถ้าที่คนจีนเขากินแล้วมันมีตะเกียบอ่ะ
อ่า
มันมีตะเกียบจะคีบ
กินกับจะกระต้มอะไรประมาณนี้นะเหมือนกับเรากินผักบุ้งกระต้มอะไรประมาณ
อ่าใช่ เนี่ยโอ้โหง่ายมาก ง่ายมากสำหรับอาหารแต่ละมื้อ
แล้วก็ไปทำโดยอะไร
ผัดเห็นมีเต้าเจี้ยวที่เอามาใช่ไหม
เออ
เพราะว่ามันต้องเขาบอกว่าต้องมันร้อนๆ
แล้วก็ใส่ น้ำมันร้อนๆทำกระเทียมใส่
ของแม่
เต้าเจี้ยว
กระเทียมตีหน่อยๆแต่ว่าไม่ต้องเจียวกระเทียม
อ่า
ตีหน่อยๆก็ใส่กระเทียมลงไปปุ๊บก็ ใส่ผักเลย เหรอ
อืม
พอดี
ไม่ แล้วใบก็ไม่ขมอะไรปกติมันจะเป็นใบคล้ายๆอ่า
ไม่มันหลอมๆนิดนึง คือบางคนพอกินแล้วเห็นขมๆนี่ก็เหมือนกวางตุ้งอ่ะ
มี อ๋อมีแบบเป็นผักแล้ว
เหมือนกวางตุ้งกวางตุ้งจะมีขมๆนิดนึงนี่กินกับข้าวอร่อย นี่เสร็จแล้ว ต้นทุนก็ตกอยู่ประมาณ3 บาทน้ำมันกับ
อ่า
เต้าเจี้ยว
ปลูกง่ายๆในถุง
ปลูกง่ายๆในถุงปลูกใน
ลงดิน
ลงดินก็ได้เบตงนี่จะปลูกลงดิน
ลงดินเลยก็ได้ไม่ต้องไปฉีดยงไม่ต้องให้
ไม่ต้องฉีดยาไม่มียาไม่มีอะไรเลย
รดน้ำอ่ะ
น้ำแหละต้องมีน้ำเยอะ
ต้องรดน้ำรดน้ำ
ขาดน้ำไม่ได้ครับขาดน้ำไม่ได้
รดน้ำและปุ๋ย
น้ำปุ๋ยให้มันมีความชื้นๆหน่อยที่โคนถ้าแห้งในใบก็จะพับเมื่อกี้ที่เห็นใบพับลงล่างนี่คือขาดน้ำถ้าใบจากต้นตรงขึ้นบนเนี่ยโอเคนั่นสวย
อินทรีย์ อืม อ๋ อ อืม
และรสชาติดีด้วยนี่รู้สึกจะมันเหี่ยวๆไปแล้วเมื่อวานมันขาดน้ำไปหน่อย
ถ้าสมบูรณ์รสชาติจะดี
รสชาติจะดีตัวนี้มันจะหนาก้านจะหนาหักไม่ดังป๊อกป๊อกป๊อกไปดังหัก
อืม
แต่ตัวนี้เก็บพันต่อ
ถ้า ที่เอามาเนี่ยคือเอามาด้วยอะไร
เมล็ดจากเบตง
เมล็ด อันนี้ถ้าปลูกมาแล้วถ้าเป็นตัวเมียมันก็จะมีดอกมีเมล็ดใช่ไหมมีลูก
มีลูกมีเมล็ดเราก็ขยายต่อถ้าเจอตัวผู้เนี่ยก็ <laughs> น่าจะไม่มี
อืม
ถ้ายังสงสัยถ้าเจอตัวผู้ทั้งหมดนี่เสียดาย
ถ้าปลูกไปเงี้ยมันได้กี่วันมันได้ถึงเก็บกินอะไร
6 เดือนเก็บอยู่แต่ว่าเริ่มเก็บได้ตั้งแต่ประมาณ45 วัน
อายุมันยืดสูงสุดเท่าไหร่
6 เดือน
หกเดือนหกเดือนอ๋อปลูกได้หกเดือน
กินจนถึงหัว
อืม
ตัวนี้น่าจะปลูกไว้เพราะว่ามันเป็นผักที่มันเป็นยาด้วยเพราะคนจีนเขากินผมเห็นที่เบตงเนี่ยเขาปลูกเป็น 40-50 ไร่